พี่น้อง มวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเลขาธิการกปปส กำนันสุเทพเทือกสุบรรณครับ ผมมั่นใจว่าวันนี้กำนันสุเทพมีความสุขมาก บนเวทีแห่งนี้ คือพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ อยู่บนเวทีและอยู่ข้างล่างนี้ประมาณสามร้อยกว่าคนครับ อยู่ที่บ้านอีกหลายหมื่นคนครับ ทุกคนมีอุดมการณ์เดียวกัน ทุกคนต้องการให้ ประเทศไทยนั้น มีความสงบสุข มีความเจริญรุ่งเรืองปราศจากการคอร์รัปชันครับ เมื่อสักครู่นี้กำนันสุเทพได้พูดถึง การต่อสู้วันยาวนาน ผมเรียนเพิ่มเติมให้ท่านกำนันครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับ ที่กำนันสุเทพได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อขับไล่ระบอบทักษิณนับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่เวทีสามเสนจนกระทั่งมาอยู่ที่เวทีปทุมวันวันนี้ครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น มีสัญลักษณ์คือช้างชูคบเพลิง และคนที่จบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเราเรียกตัวเราเองว่าลูกช้าง กำนันสุเทพก็เป็นลูกช้างคนหนึ่งครับ และเป็นลูกช้างที่ทรงพลังที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ครับ และที่เหนือไปกว่านั้นครับ พลังที่ว่านั้นเป็นพลังแห่งความดีครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าพลังที่เหลือเหลือเฟือของกำนันสุเทพหนึ่งร้อยหนึ่งวันที่ผ่านมา เดินอีกไม่รู้กี่สิบวันไม่รู้อีกกี่ร้อยกิโลนะครับ กำนันสุเทพเดินเข้าหาพี่น้องประชาชน ในขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีหลบหนีประชาชนครับ พวกเราบนเวทีนี้และข้างล่างนี้ลงมติครับว่า รัฐบาลนี้ไม่อยู่ในสภาพที่จะเดินหน้าต่อไปได้แม้แต่ก้าวเดียวครับ รัฐบาลนี้ยังกอดเก้าอี้อยู่ทุกนาทีที่อยู่คือการทำลายประชาชนในประเทศครับ การทำลายครั้งนี้การทำร้ายครั้งนี้ มันไม่มีในประวัติศาสตร์ของโลกเลยครับ มีการทำลายคนที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติครับ ผมขออนุญาตตรงนี้ครับเนื่องจากว่าเรามากันเยอะเรามากันทุกคณะเรามากันทุกรุ่นเพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ ได้มีตัวแทนของพวกเราอีกสักสองสามท่านด้วยกันที่จะได้มีโอกาสได้ทักทายกับพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับ ท่านแรกนั้นจะเป็นการอ่านกลอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวรองลิ้วเฉลิมวงศ์ขอเรียนเชิญครับ
เป็นกลอนจากใจศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคนนะคะ ชาวลูกช้างมช.ขอร่วมต้าน รัฐบาลโกงชาติทาสทักษิณ โกงชาวนาโกงพลังงานผลาญแผ่นดิน ขอขับไล่ให้สิ้นแผ่นดินไทย ให้ลูกไทยได้เติบกล้าด้วยสามารถ ใช่เป็นทาสรอได้ดีเพราะพี่ให้ ให้คนดีมีที่ยืนบนผืนไทย ใช่คนชั่วได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ชาวลูกช้างมช.ขอร่วมรบ จนคนชั่วยอมสยบจบสูญสิ้น คนขายชาติทุรชนพ้นแผ่นดิน ล้างระบอบทักษิณให้สิ้นไทยขอบคุณค่ะ
หนึ่งกรอนจบไปไม่พอครับ มีอีกหนึ่งกรอนอีกคราวนี้ อ่านโดยสามคนด้วยกัน หนึ่งในนั้นเป็นสาวเหนือ ผมเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่า สาวเหนือนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้จักอะไรผิดอะไรถูก แล้วก็มีวิจารณญาณนะครับ ผมมั่นใจว่าสาวเหนือที่จะมาอ่านบทกลอนต่อไปนี้ รู้จักว่า อะไรคือหญ้าแฝกอะไรคือหญ้าแพรก ผมมั่นใจว่าสาวเหนือที่จะมาอ่านบทกลอนต่อไปนี้รู้จักว่าหาดใหญ่คืออำเภออยู่ในจังหวัดสงขลา และผมมั่นใจครับว่าสาวเหนือคนนี้ถ้าเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ไปเลือกตั้งแต่เขาไม่ได้ไปนะครับถ้าเขาไปเลือกตั้งเขาหย่อนบัตรไม่ผิดหีบแน่นอนครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชาวนาไม่ได้เงินจำนำข้าว รัฐบาลจัดเง่ามุ่งเลือกตั้ง ชาวนาขมขื่นทุกประดัง สิ้นหวังฆ่าตัวตายไปหลายคน
อดอยากยากแค้นแสนลำเค็ญ เลือดตากระเด็นหนี้สินล้น รัฐบาลทรยศคนยากจน อีกร้อยชาติก็ไม่พ้นจากเวรกรรม
ไทยเป็นหนึ่งเรื่องข้าวนานหลายปี ทุจริตจนศักดิ์ศรีถูกเหยียบย่ำ โกงชาติโกงชาวนา กล้ากระทำมีผู้นำทรยศปลดออกไป
มีผู้นำทรยศปลดออกไป มีผู้นำทรยศปลดออกไป
เรามีตัวแทนนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากภาคใต้นะครับขอเชิญคุณมานิตวงศ์สุริรัตน์ครับ
สวัสดีครับมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ ในนามศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ลูกช้าง เรา ร่วมกันมีมติว่า เราจะขจัดระบอบทักษิณให้พ้นแผ่นดินไทย เราจะให้ นางยิ่งลักษณ์นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกไป เพื่อร่วมกันเพื่อพวกเราจะได้ร่วมกันปฏิรูปประเทศไทย
ขอบคุณครับพี่น้องครับ ใกล้เวลาแล้วนะครับ ใกล้เวลาแล้วกำนันสุเทพบอกว่า จากนี้ไปให้เราเตรียมเรื่องการปฏิรูปประเทศ เราทิ้งระบอบทักษิณไว้ข้างหลังครับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือผู้ประสานงาน ที่จริงๆแล้วเรามีผู้ประสานงานเยอะมากในวันนี้เพราะนักศึกษาเก่ามากันเยอะมากนะครับเตรียมตัวกันแค่ สี่ห้า วันเท่านั้นเองแต่ว่าเราสามารถรวบรวมได้ถึง สามสี่ร้อย คนด้วยกัน ผู้ประสานงานคนนี้นะครับคือคุณชาลีตั้งจีระวงศ์แล้วเดี๋ยวเรามีข่าวดีครับเพราะว่าคุณชาลีจะบอกให้เราทราบด้วยว่าวันนี้เรารวบรวมเงินมาสนับสนุนกลุ่มต่างๆรวมทั้งกลุ่มของกำนันสุเทพอย่างไรนะครับ
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายครับ ผม นายชาลีตั้งจีระวงศ์ ศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รุ่นที่เก้าครับ ผมต้องขอคารวะหัวใจ ของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ ต้องมาลำบาก เพราะรัฐบาล อยู่ทุกวันนี้ครับ วันนี้ พวกเราลูกช้าง จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รวมพลมาจากหลายคณะ หลายภาควิชา อยากจะบอกว่า พวกเราที่มารวมกันอยู่ณที่แห่งนี้ เพื่อให้กำลังใจกับพี่สุเทพเทือกสุบรรณของเราครับ ในอดีต ที่ผ่านมา เราลูกช้างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีความรัก มีความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดี ไม่เคยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายครับ ผมอยากขอร้องว่า ท่านนายก ลาออกเถอะครับ อย่างน้อยให้คิดว่าท่านเสียสละ และที่สำคัญที่สุดคือเสียสละต่อชาติและบ้านเมือง เพื่อลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตครับ ในวันนี้มีข่าวดีครับ ผม ในฐานะแกนนำที่ รวมพลนะครับเพียงเวลาห้าวันเศษเท่านั้นเองครับ เรามียอดเงินที่ร่วมบริจาคกับลุงกำนันรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้าน สองแสน เจ็ดหมื่นบาทครับ เนื่องจากเงินที่บริจาคจากลูกช้างเราวันนี้ ล้นหลาม เราเลยเผื่อแผ่ไปถึงทุกหน่วยครับ หน่วยที่หนึ่ง หน่วยคุ้มครองคอปทนะครับหนึ่งแสนบาทครับ หน่วยที่สอง พวกชาวนากลุ่มชาวนาที่มีความยากลำบากกับนโยบายจำนำข้าว เราบริจาคหนึ่งแสนบาทครับ สำหรับ ผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ตาย เรามียอดเงินบริจาคสี่แสนบาทครับ ส่วนที่เหลือ ก็เป็นของกปสสำหรับเรื่องการจัดการ หกหมื่นเจ็ด หกแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ ขอขอตัวเงินด้วยครับขอตัวเงินด้วยครับ
พี่ๆ เพื่อนๆน้องๆชาวมหาลัยเชียงใหม่ที่ครบครับ ขอขอบคุณแทนมวลมหาประชาชนครับ ขอบคุณด้วยหัวใจและบอกกับท่านทั้งหลายว่ารักพวกท่านสุดหัวใจเลยครับ
ยอดที่บริจาคยอดแรกเลยนะครับทปทหนึ่งแสนบาทครับ สำหรับชาวนาหนึ่งแสนบาทครับ ผู้บาดเจ็บแก้แล้วก่อน เขียนผู้บาดเจ็บ ผู้บาดเจ็บสี่แสนบาทครับ และที่เหลือนะครับสำหรับลุงกำนันไว้บริหารจัดการ หกแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ